มาดูลูกจุดโทษของ SZOBOSZLAI อีกครั้งนะครับผม เบิกสกอร์แรกไปแล้ว ซัดด้วยซ้าย กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้มีข่าวดีสำหรับแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งผมก็เป็นแฟนลิเวอร์พูล ในช่วงประมาณตี 1นะครับผมฟาบริซิโอโรมาโนนะครับ ผมก็ติดตามข่าวนะ Here we go ครับโดมินิก SZOBOSZLAI นะครับจากแอร์เบไลซิกนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ นี่เลยผมแบบ เห็นตัวไหนมีข่าวผมซื้อหมดน่ะ แม็กอลิเตอร์ก็ซื้อตั้งแต่มีข่าว เดี๋ยวมันก็มีมาขายแหละต้องรอมาเล่นก่อนนะแต่สำหรับ ยังไม่ pre-season เอย คือลีกมันยังไม่เปิดไงนักเตะมันก็ยังไม่ได้แบบมีการ์ดใหม่ๆอะไร แล้วก็มีนี่ด้วยตูรามซื้อไว้ก่อน นะ แต่ที่จะมานำเสนอวันนี้คือนี่เลยนะครับโดมินิก SZOBOSZLAI นะครับทีมชาติอะไรวะฮังการีหรือเปล่านี่เลยนะครับ ผมก็ได้จัดมาก่อนเลยครับ นี่เลย ฮังการีใช่จากแอเบเลซิกนะครับผมค่าตัว เขียนว่า70ล้านยูโรนะครับแต่เงินปอนด์ก็ไม่รู้นะครับ ถูกไหมวะ stat เด่นๆก็การส่งลูกไกลครับการเลี้ยงลูกพลังยิง150นะครับวันนี้ก็จะมาลองเล่นนะครับผม นี่ก็จะเป็นทีมเลยผมก็จะเอา SZOBOSZLAI ยืนกลางกับเฮฟวี่เอเลียตนะครับ เพราะว่าถ้าเอเลียตไปยืนข้างไม่ได้มันจะนี่ เอากักโปยืนหน้าแทนนุนเยสแล้วกันนุนเยสเป็นปีกนะครับ ตอนนี้ full ลิเวอร์พูลมีแค่นี้แหละแต่ตัวสำรองเรามีไอคอนอยู่5ตัวนะครับ ประมาณนี้แล้วมั้ง ก็เดี๋ยวจะมาเล่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะกันนะครับผมแล้วก็ไปรับชม วินิซิอุส SZOBOSZLAI อยู่ไหนวะ นี่ ปุ่ม สิเบล โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้ ไม่ใช่แค่นี้ดูจาก stat ทีมเขาเนี่ย ดูจาก stat ทีมเขาคลิปนี้จะไม่แค่นี้นะ โอเคนะครับเราจะไม่ท้อเราจะสู้ เราจะสู้วี ขอดูทีมหน่อยสิ โอ้ทีมโหดจังเลย Oh my god what is that? Oh look at it ตัวเลขคาวาซิเรียโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห หลายโอ้โหซะเหลือเกินโอเค ผมจะตั้งสติ แต่จะตั้งสตางค์ เพื่อนช่วยหน่อย แม็กลิสเตอร์ โคดี้ โคดี้เอ้ยฟาว เรียบร้อยครับจุดเทอร์นะครับ SZOBOSZLAI ด้วยลากไปเลยนะครับ 1-0ครับ นำเร็วครับ SZOBOSZLAI แล้วเราก็ถ่วงเวลาหยอกหยอกหยอก ก็จะเล่นตามเกมนั่นแหละ SZOBOSZLAI ครับเบิกสกอร์แรกมาเลยครับมาถึงก็มาเบิกสกอร์แรกนะครับจากจุดโทษนะครับผม โอเคนำเร็ว กุลิตหวังว่ากองหลังผมจะดีนะ คาวสเกเลีย ตูเล่ เปิดแน่เลยล็อกข้างใน ครึ่งอย่างนี้ผมโดนเรียบร้อย สภาพกองหลังโจเอลมาติฟดูดิ ครึ่งทีก็หายแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอาจุดโทษลูกที่สอง ว้าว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 ดิอาส โอ้โหดังไม่ได้ด้วย ลูคัสมูล่าเปิด โคเต้เอ้ยโกเมส เอเลียตมา ที่แม็กอลิสเตอร์ โอ้โหจ่ายเร็วไม่ได้ โดนแท็ก กุยชาคาราวาสกาเลีย กุลิต เหลี่ยมยิงเลยเนี่ยโอ้โหติดเสาโอ้โหโอ้โหเอาฟาวโอ้โหหลายโอ้โหเหลือเกินอลิซอนยังอุตส่าห์รับได้อีก โอ้ฟาวดีนะโกเมสไปสไลด์ทำไมมันสไลด์ นิดเดียว เกือบโดน โกเมสออกขวามาลิสเตอร์ เอากักโปไม่ได้วิ่ง ผมสวยแล้วแบโด ดูเขาบุกดีแบบขึ้นเอาขึ้นเอาอ่ะนักเตะ โกเต้ เฮนเดอร์สัน SZOBOSZLAI ออกขวามาที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ดึงช้าหน่อย โคดี้กักโป ฟาวใครวะ โอ้โหนี่มันเหลี่ยมยิงชัดๆเฮนโดหวังว่าจะยิงเข้า เรียบร้อยครับ2-1จากเฮนเดอร์สันนะครับ ลูกนี้พี่ถนัดอยู่แล้วนะครับ บอลมันตกพื้นเลยแหละมันเลยเข้า นะครับ โอเค 2-0 จาก จอร์แดนเฮนเดอร์ไอ้ 2-1 จากจอร์แดนเฮนเดอร์สัน 2-0 เลยเหรอปะเท่า โอเคเราต้องพยายามป้องกันโอ้โหเขาเปิดมงแต่ล้ำหน้านะครับ แต่เราจะไม่เปิดมงนะครับมั้ง เปิดมาเปิดกลับไม่โกงนะครับผม หวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจ เปิดอะไรเปิดหน้า โอ้โห เดนเนสซี่ เปเล่ซ้ายมา ที่กุชา ผมว่าเขาล็อกผมว่าเขาคึงผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วผมว่าแล้ว ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้ว โดนอีกแล้ว ถ้าเขาเปิดมงมาเราก็จะเปิดมงกลับนะครับ ไม่เอาดีกว่านะครับเพราะว่าเราเป็นคนดี สีเหลือง เพราะว่าเราเป็นคนดีนะครับ หมดครึ่งแรกนะครับผม ตัวสำรองเราจะไม่เปลี่ยนนะครับ เราจะใช้ทีมนี้นะครับผม ผมจะครับผมอะไรนะครับผม ก็จะพยายามเล่นทีมนี้นะกัน ถ้ากดเปลี่ยนไม่ทันนะ แบบมันได้ฟีลกว่าไง ทั้งที่ตัวสำรองก็มีตอเรส เจอราร์ด ชาบี โอเว่น กาลาเกอร์ จะพยายามเล่นทีมนี้ มันดูสนุก เอา ดิอาซวิ่งตัดหน้าเลย ไม่จ่ายครับ ไม่จ่าย กักโปไป เฮ้ย ผมจะกดเปลี่ยนตัวสำรอง ฟาวล์ละ โอ้โห จะไม่เปลี่ยนสักหน่อย เปิดไปนะครับ ตรงนี้ มาติป เจอราร์ดมง โกดิน โกดินยิง ดิอาซ ดิอาซชนเสา โอ้โห ปฏิโทษโทษทาง โอเค กักโป เอาบอลมาได้ กักโป ติด โอ้โห เกือบดักได้ โกเมส ออกมาทางนี้ สวยมาก ใจดีๆ โอเค แม็กลิเตอร์ คืนหลังก่อน ตั้งหลักก่อนนะครับ เดี๋ยวสวนมาหายอ่ะ สวนมาเดี๋ยวมันจะหายนะครับ โห นูนเยส โอ้โห สวนมาเตรียมหายอีกแล้ว กองหลังลงมาก ดูวินิซิอุสมันวิ่งดิ โคนาเต้สวยมาก เอนโด เอ้ย เอเลียต ดาวิน โอ้โห ตูเล่ดักได้ ดักบอลดีมาก ตูเล่ โอ้โห กักโปวิ่งมาช้ายังได้อยู่ เปโดร ซิลบา ที่ลูคัส มูรา โอ้โห ดิอาซวิ่งมา ฮาวิ เอเลียต SZOBOSZLAI โคดี้ โอ้ วิ่งชนกันเอง โอ้ ได้อยู่ โคดี้ โอ้โห เบิ้ลลูกนี้ไม่รู้กันนะครับ โอ้ย SZOBOSZLAI เอาหัวไปโหม่ง ยังได้อยู่ สวยมาก ดาวิน เฮ้ย ฟาวล์ไหมเมื่อกี้ เข้าด้านหลังนะนี่ ไม่ฟาวล์ โอเคนะครับ จบคลิปไปก็มีเท่านี้ สู้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ยังว่าแหละ มันได้จุดโทษด้วยนะครับ แล้วก็ฟรีคิกหนึ่งลูกนะครับ มันเลยได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ มีแค่นี้ครับ อ้าว ทำไมอันนี้ไม่ขึ้นวะ ออนไลน์นะ ไม่ใช่เล่นกับบอท ก็สำหรับคลิปนี้ครับ น่าจะมีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยครับ ก็คลิปนี้มีแค่นี้ครับ โอ้ นี่ขึ้นมาแล้ว ก็สำหรับวันนี้ มาดูลูกจุดโทษของ SZOBOSZLAI อีกครั้งนะครับผม เบิกสกอร์แรกไปแล้ว ซัดด้วยซ้าย ใครกับโกวะ